สวัสดีตอนค่ำๆนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับ เกือบมืดแล้ว ก็วันนี้ก็พามาดู แตงร้านนะครับ แปลงเก่านะครับเนี่ย ปลูกรอบสองนะครับปลูกซ้ำรอบสองรอบเดิม เป็นตะข่ายเก่า เป็นไม้เก่า เปลี่ยนแค่สายน้ำหยดนะครับ ดินก็ ดินเก่า ปรุง ไม่ได้ปรุงดินนะครับ แต่วันนี้จะพามาดูแตงร้านอันนี้ติดหนาวนะครับ อายุ 37 วันละ ที่จริง 37 วันต้องได้เก็บแล้วครับ ตัวนี้จะพามา ดูแล้วก็ ให้ความรู้เรื่องการทำซ้ำแปลงสองนะครับ ซ้ำรอบสองรอบสองนี่จะทำยังไง อันนี้แปลงนี้ ได้รื้อไปแล้วก็ ตากดินไว้ประมาณอาทิตย์นะครับ แล้วก็ รื้อพวก ไอ้ เครือเก่าๆออก ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็รื้อออก เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับช่วงนั้นติดหนาว แล้วทีนี้ วิธีการก็คือ ถ้าจะปลูกซ้ำรอบเดิมมันก็จะ อาจจะมีโรคมีอะไรติดไปจากแปลงเก่านะครับ วิธีการคือผมใส่เมทาซิล มาทางน้ำหยด นี่เป็นสารที่ กำจัดพวกเชื้อราในดิน แล้วก็ โรยปูนขาวนะครับ โรยปูนขาว แล้วก็เรื่องการตากดินไว้สักอาทิตย์ สองอาทิตย์นี่ก็สำคัญเหมือนกัน เพื่อให้เชื้อโรคเชื้อราแมลงนี่มัน ไม่หายไป อันนี้คือการปลูกซ้ำรอบสองแล้วก็การ ที่ว่าเราจะปลูกซ้ำรอบสองนี่เราจะมีวิธีการยังไง เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเลื้อไถใหม่ให้มันเสียเวลา มองพวกที่ มีฝีมือเก่งๆแล้วก็ปลูกซ้ำเป็น 3-4 รอบนะครับ อันนี้รอบสองผมก็โอเคครับมันไปติดหนาวติดหนาวอย่างเดียวเลย นี่มาดูลูกครับเนี่ย รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่ค่อยมีฟอครับเนี่ย คราวที่แล้วนี่ฟอเยอะ นี่ผมใช้พวกไอ้ แคลเซียมโบรอนพวก ฉีด แล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆฉีดช่วงเป็นดอกอย่างเงี้ยครับก่อนจะเป็นดอก แล้วก็ช่วงเป็นดอกนี้ก็ฉีด เพื่อให้ เขาได้สะสมอาหาร เพื่อลูกก็ไม่ร่วง นี่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับแล้วก็เรื่องปุ๋ย ก็ให้สม่ำเสมอนะครับ เช้าก็ได้ตัดใบไปแล้ว เลยโล่งๆโปร่งๆหน่อยช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นมัน จะ เป็นพวกราน้ำค้างได้ ความชื้นสูง นี่ครับ อีกประมาณ5 วัน 6 วันนะครับอาทิตย์นี้ก็ได้เก็บแล้ว แต่จริงๆก็ เนี่ยใหญ่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวจะรอดูอีกสักพักหนึ่งว่าจะมีฟอไหม ปกติเนี่ยขนาดนี้ดอกนี่ฟอแล้ว พวก ดอกเหลืองๆเนี่ย นี่แสดงว่าเขายัง สดอยู่ มีโอกาสติดสูงครับ ปกติถ้าฟอเนี่ยคือจะเห็นชัดเลยนะ พวก ช่อเหลืองๆเนี่ยจะเหี่ยวยุบแล้วก็ลูกนี้ก็จะเหี่ยว แต่นี่ยังสดใสยังเต่งตึงอยู่ รอบนี้ไม่รู้ เจอยาตัวไหนไปบ้าง หลายชนิด ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยฟอ ก็ยังไม่เห็นลูกฟอนะครับตอนนี้ นี่เป็นไวรัสนะครับนี่ เดี๋ยวเช้าๆนี่จะถอนทิ้งแล้ว เนี่ยไวรัสจะเป็นยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเอาทิ้งเลย ทิ้งตอนนี้ก็ได้ครับนี่ ไม่ต้องไปเสียดายครับ เนื่องจากปลูกแน่นเกินไป เดี๋ยวบางทีแน่นเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ ไม่ค่อยติดลูกก็ได้ ถอนออกก็ จะได้โล่งๆโปร่งๆหน่อยเพราะว่าปล่อยไปลูกก็งอเหมือนเดิมครับเนี่ย ลูกมันจะงอเหมือนเดิม ไว้พื้นที่ต้นอื่นบ้าง ครับวันนี้ก็ พามาอัปเดตกันเพียงเท่านี้เดี๋ยว วันเก็บวันเราจะพามาดูใหม่ครับครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ